Crew before takeoff.
ท่านผู้มีเกียรติ ครับขณะนี้เราได้นำท่านมาถึงยังท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อความปลอดภัยกรุณายังคงนั่งประจำที่รัดสายเข็มขัดที่นั่ง และขอความร่วมมืองดใช้เครื่องมือสื่อสาร และยังคงปิดโทรศัพท์มือถือจนกว่าสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดที่นั่งดับลง และเครื่องบินจอดสนิท โปรดใช้ความระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะ ตรวจนับสิ่งของของท่านให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงจากเครื่อง หากท่านต้องการความช่วยเหลือเมื่อถึงอาคารผู้โดยสาร กรุณาติดต่อพนักงานภาคพื้นของเราครับ และเพื่อความปลอดภัยในการเข้าสู่อาคารผู้โดยสาร กรุณาเดินตามเส้นทางที่กำหนดไว้ และโปรดงดสูบบุหรี่ภายในบริเวณท่าอากาศยาน ยกเว้นบริเวณที่จัดไว้แล้วเท่านั้น ในนามของสายการบินแอร์เอเชีย กัปตันธนโรจน์นักบินผู้ช่วยมนเทียน ตลอดจนพนักงานต้อนรับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางกับเราในเที่ยวบินนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสต้อนรับท่านอีกในเที่ยวบินต่อไป สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ Ladies and gentlemen, now we have landed at Nakhon Si Thammarat Airport. For your safety, please remain seated and fasten your seat belt.
ใช่ใช่
The use of mobile phone is not allowed until the seatbelt sign is off. Do take care when opening the overhead compartments.
ไม่เคยกินนะแต่ว่า
Before leaving the aircraft, please check that you have all your belongings and travel documents with you. While disembarking, please follow the walkway to the main terminal building. Please be reminded that smoking is not allowed except the designated area. For today, thank you for flying with Air Asia and have a pleasant day. Thank you.